เฮ้ยเย็นนี้กูมีอะไรทำแล้วล่ะ ใครจะได้ร่วมทีมกับกูที
เนี่ยนะ
ตามหามาแล้วถ่ายมันทุกคนทุกฉาก
เยี่ยววะ มึงถ่ายเยี่ยไปเนี่ยไม่ตัวมึงรูปเลยสัตว์ ตัวแบบไม่เคยไม่ฟูปากกูเลยไอ้กูตีน จะมีถ่ายหน้ากูไอ้สัตว์ มันเกิดไหนของมันด้วย
มาถ่ายทำเรื่องมาชีวิตมาลบกันต่อ
โอ้ย
เท่เท่
เก้า
ยิ่งเป็นหนึ่งของอีกที
ชีวิตประจำวันของมันนี่แหละ
ไหนทำวิดีโอไดอารี่ไม่ได้
เป็นในนี้เรายังขโมยของคนอื่น
โอ้ยขี้ขโมย
เออขี้ขโมยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ตะกายยี่สิบเก้าบาทเลย ประมูลประมูลหนึ่งบาทหนึ่งบาทใครซื้อต่อหนึ่งบาท
เฮ้ยกูให้ยาถึงไปสามสิบ
อ่าสามสิบเอาอ่ะเอาอ่ะนับหนึ่งนับหนึ่ง แล้วมึงประมูลแล้วมึงเอาเนี่ย ช่วย
สองบาทสองบาทสองบาท
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
เฮ้ยโตจริงด้วยสองร้อยสองร้อยสองร้อย
เอาสองร้อยสองร้อย
สามร้อยสามร้อย
อะไรก็เอาอยากได้แล้วนะ
เฮ้ยสามร้อยไว้ที่สามร้อย
สามร้อยนะ สามร้อยนะ
อย่านับ ตอนไหนวะ
โอ้ย เดียว ห้าบาทห้าบาทใครใครเอาต่อใครเอาต่อ
สองบาทไม่เอาไม่เอาเลย
สองบาทไม่เอาครับสองบาทสองบาทไปให้สองบาทไปสองบาท
ที่ห้าตังค์ไม่เอาไม่เอาสว่างเลย
เอาไปทิ้งเดี๋ยวแถมเงินให้ด้วยเฮ้ย
ไม่ถามไม่ถามเฮ้ยเดี๋ยวกูแถมเงินให้ด้วยนะเดี๋ยวกูอีก
อะไรแถมอะไร
ขอกูให้ห้าร้อยเอาไปเผาหมดเลย
โอ้ไปฮะไปไปฮะ
เฮ้ยข้างหลังกันเต็มเลย
เฮ้ยเจ๊ไม่ตลก
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยขึ้นขึ้นเฮ้ย
ฮะอะไรขึ้น
เลิก เลิกเต็มหัวแม่
ยำยำขึ้น
พอใจนะเว้ย
ไอ้โอเค
เจ๊อย่าบังครับ เออ
เป็นอะไรของมึงเนี่ยตายเนี่ย
อย่าเลยเครื่องนี้บอบบาง เฮ้ยดูดิคิดว่าเจ้าของเขาทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า เฮ้ยจะตกเลยเว้ยเฮ้ยมีปัญญาจ่ายไหม
เฮ้ยเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
แม่ยังขายตัวเลี้ยงลูกอยู่เลย ถ่ายต่อ
ไม่ได้กี่ชั่วโมงวะ
ไม่รู้เว้ยเอาเรื่อยๆ มานพ เสียที
โอ้ยเจ็บตูดแล้วเจ็บตูดเลย
นิสัยไม่ดี เอาไม้บรรทัดคนอื่นมาเสียบตูด
สันติ ทำไมสันติควยไม่ เวยอันเดอร์ เวยมดเวยมดรู้จักว่าอันแค่ไหนกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดุก
เชียร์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  มาโน มาโน กำลังถ่ายทำอะไรกันแล้วแล้ว
มาโน มาโน
มานพยอมแพ้แล้วครับ ยอมให้ตำรวจจับดีแล้วครับมานพ มานพยอมให้ตำรวจจับแล้วครับ เอาต้องบอกผมไม่มีอะไรนะครับ อาวุธก็ไม่มี ยาไม่มี ดูไม่มี
เบาเก่งเบาเก่ง
ตอนนี้ตำรวจกำลังจับตูด มานพตกใจไม่มี ไม่ได้แฝง มานพตกใจใครถ่ายกล้อง
มานพตกใจใครถ่ายกล้องสันตินั่นเอง
สันติถ่ายมานพโดนจับ
สันติอันเข้าไว้ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดุก
มานพกำลังโชว์ของมานพอยู่
ไม่มี
เฮ้ยแม่งดับเสียบแม่ง
มานพขโมยของแล้วไม่คืน มานพไอ้โจร
มาแล้ว มาแล้วมันดับเสียบตูด
มานพไม่มีเงินซื้อเหล้ากินต้องไปปล้นเขากินนี่แหละชีวิตมานพ
มาแล้วโดนดาบเสียบตูด
มานพซ่อนสินค้านั้นไว้ในกางเกงใน
สันติไม่ขายข้างเดียว สันติเป็นหมันสันติทำหมันเป็นหมันไม่รู้ตัวยังไม่ทำหมันอีกหมันยิ่งกว่าเดิมอีก โอ้
มันเอาชีวิตมานพมาเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่น มานพซึ่งเป็นอย่างนั้นยังจะเอาชื่อคนอื่นมาใส่
แต่มีใครรู้บ้างว่าสันติมีควยไร้ขน
กันไรมานพ
โกนทุกวัน
เขาเรียก เขาเรียกรักษาความสะอาด
เจ๊จะหมูแล้วหนึ่ง
ต่างจากมานพมีแล้วขึ้นเต็มขาเลย เออออกมาดีที่ว่าหลงป่า อะไรไม่ได้ถ่ายเนี่ยฮะ มานพไม่พอ นี่คืออีตุ๊ดเมียมานพ นี่คือภาพของเมียมานพ มานพมีรสนิยมแบบนี้